เกมไปแล้วครับหนึ่งคัน เหยียบเหยียบเนี้ย โอ้กระเตื้องครับมากเลยครับ จะดูคันต่อไปครับ เสียตูด โอ้สองร้อยสิบครับผม ยังไม่รอด โอ้แรงจัดครับ แม่สุดยอดเลยกันเลยทีเดียวครับ ฮีโน่เมกา น่าจะสองสี่ศูนย์นะครับ อ่าสายโหดนะครับทีมงานนี้มีแต่โหดๆเลย แมคโครก็ ทำทางแล้วครับทีนี้นะครับ แปลงทางใหม่ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวรถบรรทุกทุกท่านนะครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องตั้มหกล้อดั้มซิ่งสุรินทร์ Channel ครับ วันนี้ก็อยู่กับทีมงานพลายชุมพลครับผม ก็วันนี้วิ่งงานนะครับไปกลับประมาณหนึ่งกิโลนะครับวิ่งด้วยกันทั้งหมด สี่คันครับ กับเจ้าโกวิโก้ เอส เค หนึ่งสามห้านะครับ วาย วาย ศูนย์สี่ ของทีมงานพลายชุมพลนะครับ หน่วยที่สอง ส่วนนุ่นก็ ป๋าเบิ้มครับ ผู้ชำนาญการเรื่องการซ่อมดูแลรถแมคโครครับ นี่ เจ้าร็อกกี้ตัวแสบก็จะเป็นคิวสุดท้ายนะครับ ฝั่งนี้น่าจะแข็งนะครับ ก็ต้องวิ่งมานี่นะครับเราก็วนออกไปนี่ครับถึงจะได้นะครับแต่ฝั่งนั้น เละตุ้มเป๊ะกันเลยทีเดียว เจ้าคนนั้นนะครับที่เห็นคนละสี ก็คือ รถเก่านะครับ บิวใหม่นะครับ มองดูรอบๆนี้ก็มีแต่ ต้นยูคาลิปตัสนะครับผม ก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ จังหวัดมหาสารคามของเรานี่เองนะครับ ก็ห่างหายจาก วงการไปนานนะครับก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ พังอย่างเดียว อันไหนที่เกะกะ เสียเยาจัดให้ครับ